นะคะแม่คลิปนี้แม่แม่จะทำแม่จะทำตั้งแต่เช้าและแม่ลืม ก็ต้องขอขอบคุณเนาะขอบคุณชื่นชม บอส ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ขอบคุณเอดมินเอดมิน เอดมินผู้ใหญ่บ้านนำ นะคะที่มันมีการมีดราม่านิดนึงแหละเกี่ยวกับไมค์เออว่าไมค์ที่อีหลาร้องมันบ่ดังเหมือนเขาก็ไปตำหนิเออเหมือนคล้ายๆว่า จักผู้ใดไปตำหนิหรือว่า เอฟ ซี ทางฝั่งเฮาเนี่ยแหละไปตำหนิว่าทำไมไม่เตรียมไมค์ให้ดีเออตอนที่อีหลาร้องมันบ่มีเสียงออกมาโอเคไอ้ตรงนี้ แม่ก็มองว่าเป็นเรื่องปกติอ่าเรื่องปกติคือ <laughs> บางที่ไม่เพิ่น มันยุ่งเนี่ยมันเตรียมงานเนาะเขาก็อาจจะบ่ได้เช็คได้หยังก็บ่เป็นหยังก็มันไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายอะไร อ่าแต่ว่ามันก็ สิ่งที่แม่จะพูดอะคือแม่ชื่นชมทีมแอดมินโตเกียวมิวสิกคือพอมีดราม่าอ่ะพิมพ์คำไม่ดีนี่คือเขาลบ เออลบทันทีเลย เออมันจึงมันอรรถรสในการชมไลฟ์สดอ่ะมันจึงราบรื่น เออมันมันมัน happy มันมีความสุขโดยเฉพาะอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่โอ้ยเสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนซื้อผ้าซื้อผ่อนหมอนข้างวังเชยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบขาเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำข้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุรามันรักเข้าข้างเดียวเดี๋ยวเบื้องหน้าคือโตในเวนแฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาก็แล้วเป็นอย่างบ่เตงคอยเศร้าแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเดผู้ชายทุกรายเจ้าชูชีกอบป้าดแม่คือลำใดวะ <laughs> ไม่ต้องบอกนะคะว่าแม่เป็นอ่าแฟนคลับผู้ใด <laughs> อืมมาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นสิ้นสิ้นละคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายโอ้ยเอาละเอาละมันสิจบ <coughs> อ่านะคะแม่กำลังจะพูดว่า อีหลาอุ๋งอิงนี่ นางโตขึ้นเยอะเลย อืม คือไปร่วมงานกับอ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ คือมันกลืนไปเลยนะ มันไม่มีอะไรแบบเคอะเขินอ่ะ คือเพิ่นแบบ smooth ไปกับเขานะแม่ค่ะ เออ เขาเอิ่นว่า เก่ง อ่า การปรับตัว การปรับตัวร่วมงานกับผู้อื่น น้องทำได้ดีมาก อ่า บ่มีตื่นเต้น โดยเฉพาะ อ่า น้องซี่แกมนี่ก็โอ้ย เก่งหลายค่ะ อ่า มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่าน ดินสองพวงแก้ม สาดสายตา มองแนม แนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพ้อกันหน้าเวที น้องท่าแห่งใจ อยากเห็นหน้าพี่ฮอดบุญปีนี้ อ้ายไป อยู่ใส โอ้ย แน่นอนแน่นอนแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เออ นะคะ ซี่แกมกะเก่ง เสียงดีมาก อืม แต่ อืม พูดถึงความ ความนิ่ง เนาะ ความนิ่ง อุ๋งอิ๋งนี่สุดยอดเลยนะคะ เขา เขา เขาไปอยู่หม่องไหน เขาก็อ่อนน้อมถ่อมตน เขาไม่ได้แสดงความมั่นใจว่า อุ๊ย ฉันนี่แหละ กูนี่แหละ <laughs> กูนี่ร้องได้ ฉันนี่ คือเขาก็จะแบบ เออ สุดยอดนะคะ เขา ความจริงอ่ะ กรนี้เป็นกรของนาง เออ ลูกอิงสีแบบ แสดงความมั่นใจก็ได้เด้อค่ะ แต่ เพิ่นบ่เฮ็ด เออ เพิ่นก็ อยู่ซื่อๆ เออ ถึงคิวก็ร้องร้องร้องไปเนี่ย เออ แม่ชอบนะ ชอบการเป็นตัวของตัวเอง ชอบความนิ่ง เออ ชอบความมีสติ ต้องยอมรับนะคะ คนเฮาถ้าเราไปร่วมงานกับคนอื่นแล้วออกมาได้ดี นั่นคือเฮา ควบคุมตัวเองได้ อุ๋งอิ๋งก็คือหนึ่งในนั้น ต้องยอมรับนางนิ่งจริงๆ อืม นิ่ง แล้วก็ โอ้ มือขึ้นก็หลายชั่วโมงอยู่เด้อ ไปโชว์เพลงแล้ว ไปล่ำเรื่องน้ำเขา <laughs> โอ้ย เออ ไปล่ำเรื่องน้ำเขาพร้อม โอ้ย สุดยอด สุดยอด เจ๋ว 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 นะคะ ก็ คือสิ่งที่แม่รู้สึกกังวลว่า อุ้ย ตอนแรกแม่คิดว่า อีหล่าจะไปโชว์จักสองเพลงแล้วก็กลับอ่ะนะ เอ้า บ่ได้โชว์สองเพลงนี่ว่ะ เฮ้ย เขาต้องไปแสดงใน ในหมอลำเรื่องน่ะ เอาสิเป็นจังไดเนาะบัดทีนี้เนาะ เออ แต่ก่อนน่ะ เหมือนนางลำเรื่องใช่ไหม ก็จะอยู่กับคนที่นางสนิท คือยายไล่หรือพ่อกันชัย อ่าแล้วก็อ่าอาละแน่อ่า อาวัดแน่แบบนี้นะคือเปิ้นเปิ้นสิอยู่ในกลุ่มที่เปิ้นสนิททีนี้พอไปวงผู้ใหญ่บ้านน่ะอีหล่าเปิ้นบ่ได้สนิทกับทีมงานเด้ แต่ว่าเพิ่นก็กลืนไปได้ดีได้แสดงได้ดีนะเก่งเออรู้จักปรับตัวยังว่าโอ้ยตอนแรกแม่ว่าเอ้าเอาจั่งใดน้ออีหล่าคือสิได้ไปลำเรื่องนำเขาน้อเป็นจั่งใดน้อเป็นจั่งเลาเฮ็ดได้คือเก่า อืมเฮ็ดได้คือเก่าตามประสาซื่อๆใสๆของเราล่ะมันเลยดูเป็นธรรมชาติมันละกลืนไปเลยเออบ่ได้คิดว่าสิทำตัวเด่นกว่าไผนะนี่คือจุดขายของอุ๋งอิ๋งเขาไม่เคยคิดว่าเขาเด่นกว่าใคร เขาไม่เคยแข่งกับใครและไม่เคยคิดว่าตัวเองเด่นกว่าใคร โอ้ สุดยอด เพราะว่า เอฟ ซี ทุกคนที่จ้องมองไปในการแสดงเมื่อคืน นะคะ ถ้า ใครบุคลิกยังไงคือมันเห็นเบิดอ่ามันมันสามารถ วิเคราะห์ออกมาได้แบบชัดเจนมาก ทั้งหมดทั้งมวลน่ะแม่ชื่นชมอีหลาเนี่ยนะเล่าแบบอ่อนน้อมถ่อมตน นะคะไปอยู่ตรงไหนเขาก็อ่อนน้อมถ่อมตนทั้งที่ว่าเขาก็เป็นเบอร์ใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่เพิ่นก็บ่ได้ไปว่างอำนาจหรือไปว่างตัวจองหวงป้องคนอ่าไม่บ่ดีมิกบิ๊กบิ๊กบ่ดีไม่บ่ดีไม่ไม่อุ๋งอิงไม่ได้โทษไม่เลย ขนาดไม่ไม่ดังอุ๋งอิงก็ยังไม่โทษไม่ อุ๋งอิงไม่เคยไม่ได้ว่ามิกด้วยเมื่อคืนอุ๋งอิงสุดยอดจ้ะแม่ชื่นชมนะคะเพราะว่าโอ้ยถ้าว่าอีทวงไปโอ้ยมันด่าแน่นอนมันด่าแน่นอนมันต้องโวยวายแน่ว่าไม่ไม่ดังอ่า คนเฮานี่เห็นไหมคะ การที่เรามีโอกาส ไปร่วมงานกับคนโน้นคนนี้นี่ คือคนที่จ้างไปเขาดู พฤติกรรมของเรา แม่เชื่อว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นจับตาเบิ่งอีหลาน้อยมาโดนพอสมควร น้องก็ไม่เปลี่ยนแปลง บางทีเมื่อคืนเรื่องใหม่อาจจะเป็นบททดสอบอันยิ่งใหญ่ก็ได้ อ่าทดสอบอารมณ์การควบคุม เราอย่าเพิ่งไปตำหนิว่ามันมีบางคนไปตำหนิไง การที่ไม่ไม่ดังเมื่อคืนแม่เชื่อแม่เชื่อว่านะ อาจจะเป็นบททดสอบ จากบอสบิ๊กก็ได้ว่าอีหล่าสิควบคุมแก้ไขสถานการณ์จังใดดี แต่นางก็ ชนะเลิศนะเว้ย บ่เป็นหยัง <laughs> โอ้ยแต่เป็นอีทวงนี่เอ้ย มันสีหน้าเลยล่ะเออทำไมจึงปรับไมค์ให้มันเป็นอย่างนี้มือมิกมือมิกเล่นดีๆเล่นเล่นดีๆเล่นดีๆเด้อเล่นดีๆเด้อเล่นเล่นดีๆเด้อปุ่นแล้วกันอีอีทวงนั่นโอ้ย โชคดีที่เป็นอีหลาอุงอิงกันอีทวงนี่ตายเลยมันโวยวายตายมันสี่หอดหนามือมิกปุ่นน่ะ เมื่อคืนมือมิกมีสิทธิ์ล่วง ถ้าอีทวงไป <laughs> เออนะคะ นี่ก็ ทำให้พวกเรามองเห็นความ อ่อนน้อมถ่อมตน ความควบคุมสติ ไม่โทษใคร ไม่บ่ดังก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวมันก็ดัง เขาไม่ได้ตื่นเต้นเขาไม่ได้แสดงความกังวลอะไร เขาก็แสดงของเขาไปเรื่อยๆ โอ้ แม่เชื่อว่านะ มันเป็นบททดสอบ ทดสอบอารมณ์ การควบคุม ตัวเองต่อหน้า เอฟ ซี สาธารณชน เพราะเมื่อคืนเอ่อบัตรเอ่อกลุ่มปิดร้านแตก เมื่อคืนบัตรกลุ่มปิดร้านแตกถล่มทลายเลย คนเขาไปเบิงอีหลาเต็มเลยอาญะเขาเจ้าว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น เอฟ ซี อีหลาหน่อยเขาวางสีไดเออเมื่อคืนน่ะ เขาว่าเขาว่ามาเขาว่ามา เออ แล้วก็ แม้กระทั่ง เอฟ ซี ของโตเกียวนะคะมิวสิก น่ารักมากอืมพวกเขาเนี่ยคอมเมนต์ดีดีเออ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกโอ้ยเพิ่นให้เกียรติอีหลาน้อยเฮาคักพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่หญิงก็อยากสิขอบคุณเด้อขอบคุณบอสบิ๊กขอบคุณทีมงานโตเกียวมิวสิกทุกท่านและ เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเออที่ให้ความเอ็นดูเมตตาคอมเมนต์ให้กำลังใจอีหลาน้อยอุ๋งอิงเออนี่โอ้ยดีใจดีใจพี่น้องคะพี่น้องคะมันมิตรภาพที่สวยงามมันซื้อด้วยเงินไม่ได้ ถ้าเขาไม่รักไม่ชื่นชม เอฟ ซี โตเกียวก็บ่ธรรมดาเด้อเขาก็แยกแยะเป็นไดเออน่ารักมากนะคะโดยเฉพาะแอดมินทำงานเร็วมาก การที่เราควบคุมควบคุมรายการไม่ให้มีดราม่าแบบนี้ค่ะการเดินเรื่อง การเบิ่งหมอลำ มันจะมีความสุขมันจะลื่นไปเลยแต่ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเพอเวอร์เพเวขึ้นมาพูดจาบ่เข้าหูมันทำให้เสียบรรยากาศเราก็ปิดรูนั่นซะ อืมแอดมินโตเกียวสุดยอดสิ่งที่แม่อยากจะพูดคือประเด็นนี้ด้วยนะคะและแม่ก็จะตอกย้ำว่าประเด็นที่ไม่ไม่ดังมันน่าจะเป็นการทดสอบ ทดสอบอารมณ์หรือแก้สถานการณ์ สำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิงว่าระดับซูเปอร์สตาร์ ในหัวใจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาน้อยนางจะนิ่งสักแค่ไหน แต่เมื่อคืน อีหลากะ พิสูจน์ตัวเองว่า เขา เอาอยู่เออ <laughs> อีหลาเอาอยู่ทุกสถานการณ์เลยโอ้ยสุดยอดนะคะอันนี้แม่แบบโอ้ยแม่ happy นะเขาไปจอบเบิงอยู่อืมไปจอบเบิงไปกดติดตามเพิ่นอยู่ว่าอันช่องเอียงเนาะมีแม่อยู่เราไปกดติดตามกดไลค์เพิ่นก็ขอบคุณขอบคุณนะคะมีรู้สึกช่องนี้มีผู้ตามอยู่ห้าหกพันนี่แหละ เออ แต่แม่ลืมลืมช่องเขาแล้ว แต่แม่ก็คือหนึ่งในนั้นที่เข้าไปดู เพราะไปดูแล้วมันมันหาไม่เจอ เพราะมันมันจะอยู่ในกลุ่มปิดไง แต่มีอยู่ช่องนี้แหละที่เอามาให้เราดูอ่ะ อ่าทีละเล็กทีละน้อยแบบเนี้ยค่ะ เออตอนแรกแม่ว่าเอ้า ช่อง โตเกียวมิวสิกทำไมไม่ไลฟ์สด โอ้ลืมไปว่าเขา มีกลุ่มปิด <laughs> เออ โอ้ยก็ต้องขอบคุณช่องนั้นด้วยนะ แม่ลืมซื้อช่องเพิ่นขอบคุณที่เอามาเอาอีหลามาให้เบิ่งเด้อทีละเล็กทีละน้อยก็ดีใจแล้วค่ะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวจะเจอกันในไลฟ์สดนะคะ แม่จะแจกลอตเตอรี่เนาะอันนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันพ่อหอมปากหอมคอแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ขอบคุณบอส อ่า พยาบาลฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กนะคะ ที่ให้การต้อนรับอีหลาอุ๋งอิ๋งสุดยอด